โอ้ยมาเนี่ยไหนกับมาบวชแต่ลูก
พอแล้ว ผมสั่งอันนี้มา ซุปเอ้ยประมาณซุปเขาเรียกลูกชิ้นลวก
ลวกลูกชิ้น
กาวเพื่ออะไรไม่ให้เกิดอย่างนั้น อ้าวหมาก็ต้องมาอย่างวันหมา
ไปออดปลายเดือนสิงหาครับ
นี่ตอนแม่ น้องประตูมานั่ง
ผมกินเบอร์แต่ก้อนโมงผลลูกชิ้นแต่ว่าอันนี้มันเป็นถ้วยแยกผมก็
คุณแม่เนี่ย
เอาไว้สดที่หลัง
แม่เอาแล้ว
ไง
เอาไปไปทางไหน
ได้แจ้งตัวสองอะไรชัวร์ อย่าไปตัวสอง ไปหลังมาก็เดี๋ยวนี้
โอนค่าก๋วยเตี๋ยวไปละพี่เลี้ยง
ลูกกินเปล่าวะ
โอนไปไหนอ่ะ
ไปกินไปเลย
โอนไปไหนอ่ะ
กินเป็นกินเป็นแม่มานั่งนี่ไม่แดงแล้วอยากกิน ไม่แดงแล้วอยากกินเขา
เขาเป็นคนหมวกครับ
เอามา
เอาน้ำเจ้า แดงเจ้าอยู่เฮ็ดน้ำก็ครบครบกันแล้วหาเนี่ย นี่เด้
โอนไปให้เต้าไง
กินแป๊บนึง
โอนไหนอ่ะ
อันเดชี่หาหนึ่งเนี่ย
ก็หนูก็ค่ากินก๋วยเตี๋ยว
อันนึงอันนึงที่งวง
กินแล้ว
จะก้าวมาคือกิน
พี่ยศโอนบัญชีไหนก่อน
ไอ้ดอกไม้อันนี้เข้าครบ เดี๋ยวแม่จะส่ง
นอนหลับ
การเลี้ยงกันได้ไหม
หนาวทั้งหนาวทั้งเป็นเจ็บคิงบักแฮงตื่นมาเที่ยงคืน
บ่มือเจอ
ไปเอามาอีตัวแดงตัวนี้
หนาวมันหนาวจนว่าสั่นจนว่าสะท้านเนาะห่มผ้าห่มก็
ต้มครับ
เอาแม่มาหลายโพดแม่กันยังว่าแม่
บ่อยู่ ก็เลยอั่น
คือ
ไปกิน
กินก๋วยเตี๋ยว
ไปซื้ออั่นแนวกินมากิน
เออไปขอ
แม่มา
เลย
บอก
เดี๋ยวขอกินก่อน
เลยอั่นกินยาพารา2เม็ดมานอนต่อ
น้องมึงไปเฮ็ดเสิร์ฟซอยเขา
เป็นแบบนี้
นี่หลายไปเอามาโจแค่ถ่ายมาเนี่ยลูก
บ่ขึ้นบ่ขึ้นทรงไคแหน่ล่ะ บ่เจ็บคิง
เป็นไง
แต่ว่าคันคออยู่
เออ
ฮะ คอบ่ขึ้นดอก
หรือว่าเราเป็น
ไม่ แต่ไม่กินเดี๋ยวพี่อิ่มแล้ว
เจ็บคิงแรงมื้อคืน
พี่อิ่มแล้ว
ของไม้
อันนี้บ่
อ๋อจะบอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะ
พี่ธรรมดา
ก็เลยอั่นตื่นขึ้นมา
ไหม
อืม
6 โมงครึ่งก็เลยอาบน้ำ
ค่ะ
มันเป็นอันใด
อาบน้ำไปซ้อมก็เลยทรงส่วงทรงไข้
เข้าใจแล้วว่ามันเสียงหัวเราะอยู่ใส่
แม่น แต่อะ
เห็นข้างปากแต่ว่า
มันแห้งบ่
มือใส่หญิง
ว่าเป็นแต่ว่าถือกันแล้ว
ขี่แมงวัน มีแต่คนถ่วงเวลาไปกินอย่าง
อิหยังก่อน บ่รู้
กินข้าวต้มก็บ่ได้
กินก๋วยเตี๋ยวกับ
หืม ไม่หนังขาดเดี๋ยวนั่งกิน
ติดกัน
ที่ผมจ่ายได้คือผมจ่ายกรุงไทยผมจะมีบัญชีกรุงไทยคือเป็นบัญชีที่พ่อเวลาพ่อจะไปไหนเวลาผมอยู่คนเดียวออกไปข้างนอกเนี่ยพ่อก็จะโอนเข้ากรุงไทย
นกนอนที่ผิดเลยนก เอาเรื่องกิน
ไว้ให้ไปซื้อข้าวซื้ออะไรแต่พวก
นี่ดิ นี่
ไทยพาณิชย์กสิกรอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ละบัญชีที่เป็นชื่อผมก็อันนั้นก็จะเป็นบัญชีมาลัยบัญชี ต่างๆ อยู่ตรงนั้นแต่ก็จะมีอีกบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีเก็บ ก็รวมจากหลายๆบัญชีจะเอาไปใส่บัญชีเก็บไว้ เพราะว่าบางคนก็ไม่มี
ไม่อยากได้ข่าว
ไทยพาณิชย์บางคนก็มีกสิกรบางคน
กินยาแล้วนี่
บอกแม่แม่ถึงได้ไป
ก็ มีกรุงไทยอย่างเงี้ยครับมันก็เลย
น้องกินยา
ผมก็เลยไม่ใช้หลายแอป
ยังไงโทรไปหาเรา
ใช้แค่กรุงไทย คือ
มาไปรถมาเนี่ย
ถ้าพี่ส่งมาให้พี่หน่อยเดี๋ยว ไม่คือตอนแรกที่ผมใช้ตอนแรกผมใช้ไทยพาณิชย์อยู่ กสิกรกรุงไทยผมไม่ได้ใช้เพราะว่าอันนั้นก็จะเป็นถ้ามียอดเข้ามาผมก็จะโอนเก็บโอนเก็บ แล้วทีนี้มันทำกฎมาใหม่ของกรุงของไทยพาณิชย์คือมันสามารถเข้าแอปได้เครื่องเดียวเท่านั้น สมมติว่าผมย้ายข้อมูลเสียมันบอกครับย้ายข้อมูลปุ๊บ มันก็จะข้อมูลก็จะมีสองเครื่องก็จะมีสองแอป แล้วคือ ผมกรอกไปแล้วใส่ไม่ได้ก็คือเครื่องเขียวเครื่อง
ไม่เห็น
iPhone 11 เครื่องแรกเป็นเครื่องเปิดบัญชีไทยพาณิชย์ก็คือเครื่องนั้นคือเขาได้เครื่องเดียวแล้วเครื่องนั้นก็อยู่กับพ่อ ตอนนี้ก็ใส่แต่กรุงไทยครับ เพื่อใส่คือทูมันนี่ ทูมันนี่มันสะดวกนิดนึงมันสะดวกหลายอย่างด้วย เข้าเซเว่นกับกี่ข้านเจอเงิน บางมือก็มีแต่เงินเหรียญเนาะถือไป แต่ว่าทีฝนตกไหมเมื่อคืนตกครับส่งมาให้ ไทย
ว่านั่นจะแพ้มันแห้งนะ
กรุงไทย4240563เว็บ 4240568307ได้ไป
อ่ะจ่ายแล้ว
แป๊บหนึ่ง กลับบ้านก่อนกลับไปไหน
ริโอเฟอร์ดินานด์
เอาธรรมดาละไอ้คนเฮาต้อง
เซตฟรี45คน
เจ้าหูจักว่าคนสั่งจุดเด่นให้เจ้าของ
เมื่อกี้ผมกดออกไปนี่
ฮะ
ไม่ได้บอกน้ำ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับก็เดี๋ยวจะพี่ยศนะครับเดี๋ยวตอนเย็นก็จะมี บ้านเรานี่แหละซื้อน้ำไม่รู้ว่าน้ำอะไรน่าจะเป็นน้ำอัดลมน้ำยางโบเดี๋ยวจะเอาไปแจกช่วงบ่ายนะครับ บ้าน แต่พี่โน่จ่ายไปแล้ว อิ่มแล้วนะครับทุกคนผมเดี๋ยวผมไปแล้วว่าที่ถืออะไรไปน้ำหลายย่านอย่ามันบอกอะไรอีก
เบียง
โอ้มันขับรถแม่
เอา
พี่เบลไม่บอกพี่เบลเอาอะไรกินเส้นอะไรเอาน้ำอะไรแกไม่ได้บอกว่าซื้อมาฝากหน่อย รสชาติของแต่ละคนมันไม่คือกันแหม เส้นแต่ละคนก็ไม่คือกันเด้ เอาเส้นผู้ชาย อายุ26โอเค เอาเส้นอะไรครับ โอเคครับ ไอออกกับเรา ใส่ถุง
ไปกินที่อื่นก็ดีอยู่
เรียบร้อย
ปากเนี่ยนะ
<laughs> ขอบคุณนะครับพี่ยศค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับแต่ตอนเย็นก็จะมีบ้านของเรานี่แหละเป็นสปอนเซอร์ให้กับ
มันเหลือกินผัก
ให้ น้ำกับพี่ๆ
มันต้อง
เดี๋ยวตอนบ่ายจะไปแจก
ไม่แล้ว
เดี๋ยวจะถ่ายรูปพอลงในเพจอยู่ครับ ช่วงบ่ายมีครับซ้อมบ่ายโมงครึ่งจนถึง
ไม่เหลือ
4 โมงเย็นครับ
แต่ถ้าเจอที่นั่นที่นี่
เดี๋ยวไปเจอกันนะครับเดี๋ยวผมขับรถก่อนเดี๋ยวรอเอาเกาเหลาก่อนบ๊ายบายครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับก๋วยเตี๋ยวด้วยครับ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย พี่เฟิร์นจอบดีๆนี่ คือไม่นี่ว่าผมสิโอเคครับไปเจอกันบ๊ายบายครับ